วันนี้เรานำองค์จริงของรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน พิมพ์นิยมเป็นพิมพ์องค์ครูในตำนาน แบบไม่มีมือรอง เอ่อ มาให้ความรู้มาให้ชมกันนะคะ เอ่อ การสร้างเนี่ยมีการแต่งรายละเอียดในขั้นตอนที่เป็นหุ่นเทียนก่อน แล้วจึงเทหล่อด้วยดินไทยโบราณ ก็คือว่าจะมีการหล่อแบบก้านช่อพร้อมกันหลายๆองค์ คือบางช่อเนี่ยก็มีเก้าองค์ บางช่อสิบเก้าองค์ อันนี้ก็แล้วแต่แต่ละวาระในการสร้าง เมื่อหล่อเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะตัด ตัดออกมาจากช่อทีละองค์ แล้วก็แต่งตะไบทีละองค์ให้เกิดความสวยงาม ทีนี้เรามาดูจุดพิจารณาพิมพ์นิยมแบบไม่มีมือรอง คืออันดับแรกเลยเนี่ยเราจะต้องจดจำพิมพ์ให้ได้ และต้องจำขนาดของพระให้แม่นก่อนนะคะ องค์พระเนี่ยมองดูเนี่ยท่านจะมีมิติ ดูอวบอ้วนสมบูรณ์ แล้วก็มีรอยเหี่ยวย่นเนี่ยทั่วทั้งองค์เลย ดูเป็นธรรมชาติของพระเก่าที่มีอายุมากกว่าร้อยปีนะคะ เราไล่ลงมาตั้งแต่เศียรของท่านนะคะ คือเศียรพระเนี่ยเป็นแบบเศียรบาท แบบเศียรบาทมองดูจะคล้ายบาทพระที่คว่ำลง แล้วก็ไล่ลงมาถึงตรงส่วนของหน้าผากของท่านเนี่ย จะดูโหนกนูนเห็นได้ชัด เห็นได้ชัดเจนเลย เปลือกตาก็เหมือนกัน เปลือกตาทั้งสองข้างของท่านเนี่ยจะไม่เท่ากัน คือเปลือกตาด้านขวาขององค์พระเนี่ยมองดูแล้วเนี่ยจะสูงกว่าเปลือกตาทางด้านซ้ายขององค์พระ และจะมีความนูนคล้ายๆกับหมวกแก๊ปนะคะ ดูหูทั้งสองข้างของท่าน หูทางด้านขวาขององค์พระเนี่ย เอ่อมีรูแบบหูคน มีความอ่อนช้อยลงมาจรดบ่าขององค์ท่าน ส่วนหูทางด้านซ้ายขององค์พระ ก็ตั้งอยู่บนสังคติ มองดูจะมีความอ่อนช้อยสวยงามมากนะคะ ทีนี้เราไล่ลงมา เอ่อใต้คางในส่วนของซอกคอเนี่ย มองดูเนี่ยจะลึก ดูมีมิติสวยงาม เส้นขอบสังคติก็เหมือนกัน จะมีรอยเว้าเล็กน้อย ปลายสังคติก็จะเว้าเข้าไปในสองมุม แล้วก็ริ้วจีวรเนี่ยจะมีความคมชัดมาก ไล่ลงมาในส่วนของนิ้วมือ ก็จะไม่เชื่อมชนกันนะคะ สังเกตเห็นได้ชัดเจนเลย แล้วก็จะมีรอยคอดเว้าเล็กน้อย มีรอยคอดเว้าเล็กน้อยนะคะ ตรง ส่วนของหน้าแข้ง หน้าแข้งทางด้านซ้ายขององค์พระเนี่ยก็ จะเห็นรอยแตกในพิมพ์ ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นรอยแตกในพิมพ์นะคะ หรือที่เขาเรียกว่า หางกระรอกหรือตาพระอินทร์ เอ่อ ระหว่างองค์พระกับฐานพระเนี่ยมองดูจะลึก มีมิติ ดูเหมือนองค์พระเนี่ยลอยขึ้นมา มองดูสวยงามเป็นธรรมชาติมาก นะคะ ทีนี้เราลองเอ่อกลับมาดูทางด้านหลังขององค์พระดู เราจะ สังเกตดูจากเส้นสังคติเนี่ยจะนูนชัดมากเลย มีริ้วจีวรเนี่ยจะมีความคมชัดลึกสวยงาม เป็นธรรมชาติ นะคะ เนื้อโลหะนี่ก็จะมีความแห้งเก่าเป็นธรรมชาติ เนื้อในเนี่ยสีแบบทองเหลืองยุคเก่า หรือเอ่อเหลืองอมดำ หรือบางองค์ก็จะมีจะออกเหลืองอมเขียว ถ้าในส่วนของพระที่ผ่านการใช้นี่ก็จะออกเหลืองอมเขียวนะคะ บริเวณองค์พระก็จะมีคราบน้ำตาล เป็นสีสนิม อันนี้จะเกิดจากเอ่อเนื้อในโลหะ แล้วก็จะเห็นเม็ดแร่ เม็ดขี้เบ้าเนี่ยฝังอยู่ตามองค์พระ ถ้าสังเกตดูดีๆเราจะเห็น นะคะ บางองค์ก็อาจจะพบเห็นรอยสะเก็ดไฟเม็ดเล็กๆ อันนี้จะเกิดจากการหล่อแบบโบราณ ก็จะเห็นเป็นเม็ดสะเก็ดไฟเล็กๆ มากบ้างน้อยบ้าง นะคะ แล้วก็ ในส่วนของใต้ฐานองค์พระก็จะเห็นรอยช่อชนวน ซึ่งเล็กกว่าแท่งดินสอเล็กน้อย อันนี้จะมีร่องรอยของการแต่งตะไบใต้ฐาน แล้วก็ริมขอบด้านข้างของฐานพระเนี่ยเพื่อ ให้เกิดความเรียบร้อย ของงานช่าง สังเกตดูจะเห็นทั่วทั้งองค์เลยรอยแต่งตะไบเนี่ยนะคะ ดูดีๆเราจะเห็นทั่วทั้งองค์ รอบเดือยก้านชนวนใต้ฐานก็เหมือนกัน เราจะเห็นรอยยุบตัวของโลหะ อันนี้มันจะเกิดจากธรรมชาติ จากความเก่าของโลหะที่มีอายุกว่าหนึ่งร้อยปี ก็จะมีรูพรุนแล้วก็คราบขี้เบ้าฝังอยู่ ให้เห็นนะเนี่ยมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่บางองค์นะคะ เอ่อ รูปหล่อ พระรูปหล่อพิมพ์นิยม พิมพ์นี้บล็อกนี้เนี่ย นักสะสมรุ่นเก่าเนี่ยเรียกว่าพระรูปหล่อขนาดห้าสลึง คือซึ่งเมื่อชั่งเมื่อนำมาชั่งน้ำหนักดูเนี่ย องค์พระจะมีน้ำหนักโดยประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า กรัม ซึ่งบางองค์เนี่ยน้ำหนักอาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่านี้ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่า จะมีฐานหนาหรือฐานบาง หรืออาจจะเกิดจากน้ำหนักเม็ดแร่ เม็ดทรายขี้เบ้าที่ฝังติดอยู่ นะคะ คือซึ่งที่กล่าวมาทั้งหมดเนี้ยก็ เราลองมาพิจารณาร่วมกันดู นะคะ